สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกมอีกเหมือนเดิม เกม Trollface นั่นเองนะ โอเคไปดูกันเลยจะเป็นแนวแบบกวนๆหน่อยนะ โอเคเราเข้ามาแล้ว อันนี้เราก็พากย์ทับเหมือนเดิมนะเพราะว่า <laughs> มันพากย์เสียง คิดกลัวว่ามันจะไม่ติดเนาะ นี่ ใส่เอชลงไปแล้วก็ accept โอเค มา เฮ้ย มันจะกินฉันนะมันจะกินฉัน เอา อะไรอะอะไรอะกำลังตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบบ้าอะไรล่ะโอกลับมาก่อน ด่านแรก นี่มันเป็นเกมไอ้นี่นี่มันเลื่อนได้อะ เอาก็เลื่อนเอา แล้วกินน้องทำไมอะ เอาลองกินเอา มันได้มั้ยเนี่ย What โอ้ กวนจริงๆเอ้าโฆษณา เอาไงดีอะ โอ้โหเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวคือมันดูมีความแบบเหมือนยังกับประตูมิติเลยแล้วจะผ่านไปยังไง
โอ้ปวดขี้ผมปวดขี้
ชี อ่ะโอเค มาละ <laughs> มันได้มีเนี่ย What อะไรครับเนี่ย อ๋อนี่ที่มันจะเหมือนเลื่อนได้อ๋อ มีบรอกโคลี่เนี่ยเลื่อนได้เอ้ามันเลื่อนไม่ได้เหรอทุกคน เอ้ามันเป็นไรอ่ะมันเลื่อนไม่ได้ เก็บไปตัวนี้มาด้วย เราจะทำยังไงได้มั้งเนี่ย เลื่อนตรงไหนก็ไม่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันก็ดิกได้แต่มันเลื่อนไม่ได้ไอ้ตรงนี้มันก็กดได้ เฮ้ยมันเลื่อนได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาโอ้โห โอเค คุณผ่านด่านแล้ว เยี่ยมเลยไอชูนิ้วบอกคือมันได้ไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ยเกรียนจริงๆเอาโฆษณา โอ้ยฉันจะต้องตกไปแน่ๆเลยอะทำยังไงดี จะต้องทำยังไงกับแกเนี่ย เก็บไปตัวนี้มาก่อนโอ้โหแมงมุมด้วยสองอย่างเลยนะ มันทำยังไงอะ งงอะกดดาวกด ชักโครกกดเอากดตัวมันก็ไม่ได้อะ เอายังไงอะกดเอา มันไม่ได้อะเดี๋ยวนะ หาวิธีแป๊บนึงอ๋อหินเขาบอกให้เลือก แล้วก็กดโอ้โหฟลัชลงไปเลยโอ้โห The Troll Cinema Watch ad ไปก็แล้วกัน มาแล้ว นี่จะเป็นด่านอะไรทำให้ได้ 2048 ก็เลื่อนมาใส่กัน เอ้า มัน 49 โอ้ มันไม่ได้อ่ะ เอา โอ้ย โฆษณานี่หนีจัง เอาไงอะมันแบบ เอาอันนี้ เอ้า มึงไปโดนโอ้ย เออ รู้แล้วว่าไม่ได้ ทำยังไง หิน ฟึบอ่ะ 249 แล้วก็ฟึบ <laughs> อะไรครับเนี่ย แต่ละด่าน โอ้โห โอเค ทุกคนหวังว่านะ ทุกคนจะชอบเกมกินเกรียนเกมนี้กัน ถ้าชอบก็เม้นบอกได้จะได้ทำอีกเนาะ เป็นเกมที่เกรียนดีจริงๆ แล้วก็กินแบบงงๆ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ